วันนี้ก็อยู่กับ วี บี สิบสาม กับ สิบสอง นะครับตอนนี้ก็อยู่กับร้านการ์ด Spellbook Card Shop นะครับ ที่ หลังโรบินสันสมุทรปราการ ถ้าใครอยากมาก็นั่ง บี ที เอส มาได้ถึง สถานี เอ่อแพร่กษาใช่ สถานีแพร่กษาแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะร้าน Spellbook Card Shop ก็วันนี้ก็อยู่ร้านการ์ดเลยเขากำลังจัดของกันอยู่กำลังวุ่นๆเลย เราก็มารบกวนสถานที่หน่อย มา ก็อ่าในชุด วี บี สิบสาม ก็จะมี clan Genesis Angel Feather แล้วก็ Gear Chronicle เนาะ หน้ากล่องก็เป็นตัวของ Malkuth Merek นะครับ แล้วก็มี เออนั่นแหละ <laughs> ดูกันดีกว่าว่าในบล็อกจะมีอะไรบ้าง ก็มีตัวหน้ากล่องอย่าง Malkuth Merek นะอ่า คือนี่โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่กระโดดแทน เป็นยาของชุด วี บี สิบสาม ของ clan Angel Feather นะครับ ส่วนเรื่อง skill อะไรก็เดี๋ยว pause อ่านกันเอาเองเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ คือ นี่โอ้ตัวนี้เก่งเลยคาราบาโซบัสสองฮิวการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบ นี่ตัวนี้ก็ตีแรงอีกสองห้า อืม เอ็ดรอยทรายอ่าตัวนี้ถ้าใครอยากได้ full art ก็ซื้อไมเทิร์นได้นะครับ ในงานแข่งวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า มีด้วย เออ ใช่มีด้วย มีใช่ไหม มี full art ของอะไรใช่ไหมมีอยู่แล้ว หลอนนะ มีการอยู่แล้วพี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตามข่าวมาก ก็เลยไม่ค่อยรู้ อันนี้โอเค นี่ตัวนี้ตัวเก่งเลยเดี๋ยวถ้ามี Protect Marker ในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวเองบวกหมื่นห้าโคตรดี ต้องเล่นกับ Protect สองนะใบนี้เก่ง ตอนนี้ค่า damage zone มีห้าใบ boost ได้แล้วบวกสองหมื่นโอ้โห boost สองเก้าเลย boost โคตรแรงเลย อ่าตอนนี้ตัวไงแดม นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันสามารถ intercept จากแถวได้เนาะถ้า ในแถวแนวตั้งตัวเองมี Protect Marker อยู่ ตัวนี้ของดี ปึ๊บ อ่าตัวนี้ตัวเปิดเจ็ดหามาคุดเมเล็กไม่เกินหนึ่งใบครับขึ้นมือเนาะ อ่า ตัวนี้เคยเป็น promo มาก่อนดีกว่าใช่ไหมจำได้ว่าเคยเป็น promo มาก่อนแล้วก็รีมาอยู่ในบล็อกนี้โอเค ถ้า damage zone มีห้าใบ unit นี้บวกหมื่นห้าโอ้ใช้ได้เลย แล้วก็ตัวเริ่ม trigger ด้วย อ่า อ่าแสดงว่าเปิดสี่กล่องเล่นได้เลยสำหรับ Angel Feather เนาะโอเค เปิดสี่กล่องพร้อมเล่นมีตัวเริ่มมี trigger ครบนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับ Angel Feather เปิดสี่กล่องหารกับเพื่อนได้ Angel เล่นแน่นอนนะครับ ต่อไปก็เป็นของ เจเนซิส นะครับนี่เทพสวรรค์ต้นกำเนิดยูเรนัสอ่าเป็น วี อาร์ ใบใหม่เนาะเป็นตัวที่เปิดแดนดาราได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถ stand วันคิริออนหนึ่งใบได้นะครับ ชีวิต นี่ตัวนี้ดีกว่า soul blast สิบห้า counter charge ห้า soul blast สิบห้า counter charge ห้า อันนี้ถ้า force marker สามใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งอ่า มันเป็นของเสริมจากชุด วี บี ที ศูนย์ เจ็ด ด้วยเนาะ เจ เน นะครับ สายวันเคริออน หรือสายยูเรนัสนั่นแหละ ปั๊บ เจเนน่าจะไม่มีตัวเริ่มให้เพราะว่าเพิ่งมี ที ดี ไป อ่าโอเคเจเนก็เป็นแค่ของเสริมนะครับ อืมเจเนเป็นแค่ของเสริม มาเสริมก็ต้องซื้อชุด วี ที ดี ศูนย์ เก้า หรือ วี บี ที ศูนย์ เจ็ด มาเสริมได้เนาะอ่า ประมาณนั้น แต่ว่าต้องมี วี บี ที วี ที ดี ศูนย์ เก้า นะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นชุดที่มี trigger กับตัวเริ่ม แล้วก็สุดท้าย clan เกียร์โครนิเคิลนะครับ สายโคโนไทเกอร์รีเบเรียนนี่ มี skill ในการลบเอ่อ guardian ของคู่แข่งทั้งห้าพันด้วยเนาะทั้ง turn เลยนะครับ แต่ว่าต้องเอาตัวเองตีก่อนนะเทคนิคจะเกิดนะ เกรดสี่ใบใหม่มีเยอะมาก แล้วก็เกรดสามสุดเก่งเลย ลงสนามใบการ์ดบนมือหนึ่งใบจนจบ turn คู่แข่งจะ call การ์ดจากบนมือลงการ์ดได้ต้อง call สองใบพร้อมกันนะครับ ถึงจะ call ได้เนาะเราโคตรเก่งเลย อ่า ตัวนี้ก็ได้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบบวกห้าพันได้นะครับ สมมติการ์ดบนมือเยอะเกินก็เอาตัวนี้แหละมา ทิ้ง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 บวกพลังบวกพลัง อันนี้โคโนแฟงตัวใหม่เนาะนี่เป็นตัวขาดสไลด์ตัวใหม่นะครับ มี skill ที่เมื่อถูกโคโนไทเกอร์รีเบเลียน ride ทับก็จะได้ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบบวก cri ได้ด้วย แล้วก็บวกได้ได้ด้วยโอ้โหโคตรเก่ง แล้ว นี่ตัวนี้เคยมาเป็น promo ใน My Turn อยู่ ตอนนี้ก็ใครอยากหาก็หาในนี้ได้นะครับ โอเค เกียร์ก็ไม่มีของเสริมมานานแล้วนอกจากชุด V E B ศูนย์ สี่อ่ะเออเพิ่งมามีของเสริมก็ชุดนี้นี่แหละที่เขาแบบทำเป็นเสริมมาจริงๆอ่ะหายไปนานเหมือนกัน <laughs> สองปีได้แล้วปะไม่มีของเสริมเนี่ย อ่าไหนๆก็จบการต่อสู้ที่บูธนะครับบายตัวเองนะครับแวนการ์ดหนึ่งใบบวกหมื่นโอ้โหแวนตีแรงด้วยโคตรเก่ง โอ้มีตัวเริ่มให้ด้วยแสดงว่าน่าจะมี trigger ให้นะครับเป็น Chrono Trigger นะครับก็น่ารักเสียเท่ด้วย มี cri ให้ใบหนึ่ง cri สองใบ draw หนึ่งใบ heal หนึ่งใบ อ่าโอเคก็ เสือก็สรุปว่า
ผมก็เลื่อนอยู่แล้ว
ได้ trigger กับตัวเริ่มมาด้วยนะครับแสดงว่าสามารถจัดสี่กล่องเล่นได้เนาะสำหรับ เสือสาย
รีวิวเนี่ย
เอ่อ Rebellion นะครับอ่า
เตือนหน่อย
ก็พวก gift เอยอะไรเอยเขามีอะไรมาให้บ้างก็มี Quick Shield ให้มาหนึ่งใบนะครับ หนึ่งใบ Force หนึ่งหนึ่งใบ
อะไรไม่ต้อง
Force หนึ่งสองใบ heal หนึ่งใบอ่า แล้วก็การ์ดหลังกล่องนะครับได้เป็น เอส วี อาร์ Arc Aider Valkus Merek นะครับอ่านี่ชอบเลยของดีของดี สรุปว่าบล็อก วี อี บี สิบสาม ก็เปิดสักประมาณสี่กล่องก็ได้สอง deck เล่นเลยเนาะแล้วก็ไปหาของเสริมกันนะครับส่วนอาจจะมีเสียดายเรื่อง gift หน่อยนะครับ gift มันให้เป็น gift หนึ่งมาทั้งทั้งที่ไอ้มังคุดเนี่ยมันน่าจะเล่นกับ gift สองน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเนาะ
เนี่ย
แล้วก็อ่ะ
ขอขอแทรกได้ไหมครับ
ก็ถือว่าไม่เป็นไร
แทรกคลิป
อะไรครับพี่
มันซีดจังเลยอ่ะ
ฮะ
การ์ดกล้อง
อ๋อเอามาเรียนมาเรียนอันไหนกาซีดกาซีด
texture ตรงเทคการ์ดนะครับเราจะรู้
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่โฟกัสยังเห็นนะ <laughs> เหมือนหมึกแบบหมึกหมดอะแล้วแล้วเสือตัวอย่างส้มอะ เสือสีอย่างส้มเลยอ่ะอันนี้ฝากไทยแวนการ์ดปรับปรุงเรื่องนี้ด้วยนะครับเออ
อันนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ
โอ้โหส้มจะเสือ
พี่นางคิดว่ามีนมดราม่า
โอ้ย นี่ อันนี้ปกติสีแดงอันนี้ออกชมพูใช่ไหม โอ้อ่อนปะอันนี้ไปปกติเนาะนี่ อันนี้ชมพูอ่อย ชมพูออกแดงด้วยไอ้เหี้ย
แต่เป็นน้องเสือน่ารักซะแล้ว
น้องเสือน่ารัก อ่าขอบคุณครับคุณโมครับ
ครับผมครับ
โอเค วี อี บี สิบสอง เป็นชุดที่หน้ากล่องเป็น Dragonic Vanquisher นะครับที่เคยทำคลิปแนะนำการ์ด combo ไปแล้วนะครับ นี่แล้วก็มีคาเดซอสกับคันสกินะครับชายผู้เป็นตำนานในภาคจีนะ แล้วก็มี clan ทั้งหมดสาม clan เหมือนกัน ชาโดว์พาลาดิน นารุคามิ อควาฟอสนะครับอย่างละยี่สิบสองใบโอ้พอดีเป๊ะเลยเว้ย <laughs> อย่างละยี่สิบสองเหมือนกันเป๊ะเลยเว้ย อ่ะหน้ากล่องกับตัวที่เก่งที่สุดในบรรดาหก clan ที่ออกในวันนี้นะครับ Dragonic Vanquisher unit สุดเก่งที่บวกพลังให้แถวหน้าแบบง่ายๆนะครับบวกให้ตั้งหมื่นหนึ่งนะแต่เป็น continue บวกตลอดด้วยเนาะ คาเลซอสดราก้อนตัวมีมแต่ว่าเห็นว่าไทยแวนการ์ดจะประกาศ promo ออกมาแล้วเนาะเป็น promo ที่ช่วยให้คาเลซอสยูเล่นเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำ skill ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ใบนั้นถ้าใครหาอยู่ก็ต้องรอรายละเอียดจากทางไทยแวนการ์ดเนาะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนเหมือนกันนะครับ ชาโดก็เป็นชุดเสริมที่ต่อมาจากชุด วี บี ที ศูนย์หก อะเนาะเออ นี่มีตัวน่าสนใจเยอะอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็มาเสริมให้คาเลซอสมันนั่นแหละ บางตัวก็น่าคุ้นๆนะมาจากภาคจี ชื่อ อ่า โอ้เกรดสอง shield หมื่นห้าแต่พลังเจ็ดพันโอเค นี่ตัวเมื่อลงจากมือครับดูห้าใบบนสุดของกองแล้วก็แสดงเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบนะครับนำขึ้นมือแล้วก็สับกองถ้าเอาขึ้นมือเนี่ยจั่วหนึ่งเอาขึ้นมือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเออ เป็นตัวเปิดห้าหาสามแต่บล็อกบล็อก บี อี บี สิบสามไม่มีมั้งใช่ไหมเออทำไมสิบสองมีวะช่างมันแล้วกัน มีจี้ อันนี้เมื่อบัสดาที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ stand soul blast หนึ่ง stand ตัวเองและ unit นี้บวกหมื่นห้าโอ้ นี่มันตัวช่วย ช่วยไอตัวช่วย boost บัตเตอร์ดาร์สมมติบัตเตอร์ดาร์ตอนแรกก็ตีไปสองหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะบัตเตอร์ดาร์ stand ขึ้นมาตัวนี้ใช้ skill ต่อได้นะใครเล่นมอเดลก็เป็นของเสริมที่ดีนะครับ อ่านี่ มีเกรดหนึ่ง shield หมื่นหนึ่งที่มี skill intercept เนาะ boost ไม่ได้แต่ intercept ได้โอเค อ่า
แล้วก็รีวิว
มีตัวเริ่มอ่าแสดงว่ามี trigger ให้ด้วยอ่า cri หนึ่งใบ cri สองใบ draw หนึ่งใบ heal หนึ่งใบนะครับ อ่ะต่อไป Last Card Levon นะครับ วี อาร์ สุดเก่งนะครับของ Aqua Force นี่ อ่ามี skill ในการลบพลังของแวนการ์ดคู่แข่งได้ด้วยอ่าแล้วก็ ถ้าเรามี unit ที่ rest อยู่เนี่ยห้าใบหรือมากกว่านะครับมันจะบวกหมื่นห้าบวกหนึ่งใบแล้วก็ถ้าในตัวมีเกรดสามเนี่ยจะมี critical เพิ่มเป็นหนึ่งด้วยนี่โคตรเก่งนะครับเป็นตัวสุดเก่งเลย มีมังกรทะเลร้ายนะครับมังกรทะเลร้าย เนี่ยตัวที่ไม่น่าอยู่อควาฟอร์สนึกว่าหลุดมาจากอวกาศ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มปราณวาลีนี่หว่า ปราณวาลี พ่อหนุ่มปราณวาลี อ่าอควาฟอส อ่านี่เรนากิออสนะครับ เมื่อ unit นี้ถูก rest ด้วยความสามารถหรือค่าความของการ์ดใบอื่น soul blast หนึ่ง stand ตัวเอง unit นี้บวกหมื่นได้โอ้เก่งเก่ง ไปได้ แล้วเมื่อจบ turn เรานะครับถ้ามี rear guard rest อยู่สี่ใบหรือมากกว่านำ unit นี้เข้า soul ตัวหนึ่ง อะไรชูเตอร์นี่ promo ที่แต่ก่อนคนหาเยอะนะครับมาอยู่ในกล่องนี้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้อ้อ boost เก้าพันแต่ว่าไม่มี shield นะครับ มีตัวเริ่มแสดงว่าจัด deck เล่นได้มีที่หนึ่งใบ draw หนึ่งใบ front หนึ่งใบ แล้วก็ฮิวหนึ่งใบเนาะเปิดสี่กล่องครบเล่นได้นะครับ แล้วก็ฟอสก็ถือว่าประมาณนี้เนี่ยไปเสริมกับชุดเก่าด้วยก็จะเก่งขึ้นนะครับอันนี้ยังพอพอถูๆไทยๆได้อยู่ ต่อไป เป็นนี่นารุคามิการแทนสุดเก่งนะครับในบล็อก บี บี สิบสอง อ่า skill ที่บวกหมื่นให้แถวหน้าได้แล้วก็สามารถบายการ์ดของคู่แข่งบนมือหนึ่งใบได้นะครับ หรืออันนี้นี่ตัวนี้ของของดีเลยนะใส่ได้นะครับของดี ใน turn เล่าถ้าเคยมีการ์ดของเล่นใดก็ได้ถูกบายใน turn นี้ unit นี้มันจะตีขึ้นสองหมื่นแต่ skill ต้องอยู่บนช่อง van เท่านั้นนะ skill ต้องอยู่บนช่อง van เท่านั้นนะ
ผมก็แจก
นี่ของดี นี่ซาทูร่าใครคิดถึงนะครับตัวที่
แต่ตอนนี้ก็มีหวั่นอยู่ว่า
ภาค G นี่ใช้กันเยอะมากซาทูร่าเนาะ เมื่อโจมตี hit soul blast หนึ่งครับจั่วหนึ่งแล้วก็เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบใบ เมื่อถูก bind จากมือนะครับใน turn เราเนาะสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear ได้แล้วแล้วก็ถ้า call เนี่ย unit นี้บวกหมื่นนะครับโอ้โหโคตรแรง
เพราะว่าตอนรุ่นมันอาจมาช่วงนี้มันก็
อ่านี่ก็เก่งใน turn เรานะครับถ้าเคยมีการ์ดของผู้เล่นคนใดก็ได้ถูก bind ใน turn นี้นะ unit นี้บวกหมื่นนะครับเป็นตีหมื่นแปดใช้กับนารุใช้กับแวนฟิชเชอร์ที่บวกให้อีกหมื่นหนึ่งก็โอ้แรงนะครับสองหมื่นแปดเลย
ตามหมดทั้งเวฟทั้งพลัง สวัสดีครับ
อ๋อตัวเปิดห้าหาสามของนารุคามิ ถ้าใน turn เรานะครับถ้าเคยมีการของผู้เล่นในคนใดก็ได้ถูก bind ใน turn นี้บวกห้าพันให้ตัวเอง พี จีใบใหม่เป็น จีเกรดหนึ่งเนาะเกรดหนึ่ง boost ได้แต่ว่าพลังเก้าพันนะครับไม่มี shield
เรียกสีเนี่ยกลายเป็นสี
อ่าโอ้ยตัวเริ่มตัวเริ่มหน้าตาน่าเกลียดจัง ครับริงเกอร์ดราโกคิดนะครับโอ้โหหน้าตาอย่างน่าเกลียดอ่ะ มีตัวเริ่มแสดงว่ามี trigger อ่าที่หนึ่งดอหนึ่ง ฟอนต์หนึ่ง แล้วก็ฮิวหนึ่งใบอ่า แปลว่าเปิดสี่กล่องพร้อมเล่นเหมือนเดิมนะครับถือว่าชุดนี้ก็คุ้มอยู่นะ เปิดสมมติว่าเปิด วี อี บี สิบสอง สี่กล่องเนี่ยก็จะได้ไปเลยนะครับการ์ด เออได้มาสาม deck พร้อมเล่นเลยนะครับอ่าแล้วก็ไปหาชุดเสริมจากชุดอื่นเพิ่มอ่าจะได้ เป็น deck full ๆได้เนาะอ่าส่วนคาเลตนี่รอ promo มาก็จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือพวกข้างหลังกล่องก็มีอะไรบ้างก็ พิกซิล พิกซิล ฟอร์สวันแอ็กเซลหนึ่งนะครับแอ็กเซลหนึ่งนี่ หลังกล่องได้เป็น ตัวเกรดสองของนารุคามิเนาะอ่าเป็นแบบ full art นะครับมีสุ่มทั้ง เอส วี อาร์ แล้วก็ สุ่มหลังกล่องให้ด้วยอ่า โอเคประมาณนี้สำหรับชุด วี อี บี สิบสอง นะครับก็ค่อนข้างคุ้มอยู่เปิด สี่กล่องได้สาม deck เนาะค่อนข้างใช้ได้หารกับเพื่อนเงี้ย ก็กล่องละร้อยเจ็ดห้าเนาะซื้อสี่กล่องประมาณ เจ็ดร้อยเออ
ถึงตั้นนะ
ปะวะ เออเจ็ดร้อยนะครับก็ได้ไปแล้วสาม deck เนาะแล้วก็ไปหาของเสริมมาเพิ่มก็จะเป็น deck เก่งๆได้เลยหนึ่ง deck นะครับอ่าประมาณนี้เดี๋ยวช่วงต่อไปก็มาดูดีกว่าว่าอีกสามกล่องก็คือหกกล่องที่เหลือเนี่ยที่สุ่มเนี่ยจะได้อะไรบ้างเนาะมาดูกันดีกว่า โอเคก็เปิดหลังกล่องกันดีกว่าเอาสลับกันไปทีละบล็อกแล้วกันเนาะนี่เอา วี บี สิบสามต่อเนี่ยได้มาแล้วผมหารกับเพื่อนนะผมเอาเอ็มซีนะครับได้ของดีมาแล้วเรียบร้อยนะครับสบายสบาย โอเค
นี่ก็ไร้สาระนะพี่เล่นไม่เป็นเก่ง
หลังกล่องเป็น
จริงนะ
ปั๊บอ้าวไม่ใช่
แบบไม่ต้องเป็นห่วง
หลังกล่องเป็น
ไม่ใช่ผิดครับลืมโดดไม่เป็นไรเดี๋ยวโดดใหม่รอบหน้าเอาก็ได้เดี๋ยวโดดตีใหม่
ปึ๊บอ่า
เฮ้ย
โฟโนแฟงไทเกอร์นะครับเป็นแบบ full art เนาะ รอบนี้มาเป็นฟอยล์เรียบๆนะครับไม่ได้มีอะไรวือหวามาก
แล้วมันมีงาน
แต่ก็ค่อนข้างสวยใช้ได้อยู่
ที่มันเพิ่งจะได้ ลิงก์มามันก็เอาลิงก์ลง
ต่อไป วี วี สิบสอง
ฝึกที่งานเลยนะพี่
อ๋อคือก่อนเข้างาน
เออ
ลำอะไรต้องลำอะไรวะ
อ่ะ
ต้องลำที่อะไร
โอเค
ไม่แค่ทำมาเจ๊ไม่มีอะไร
ต่อไปออกเปิดมาเป็น
ดูไหนเนี่ยเต้า
ก่อนจะไปตอบหน้างานเลยพี่เอา
ปั๊บโอ้เกรดสองของ ชาโดว์พาลาดิน นะครับมา บล็อก วี สิบสองยังไม่มี เอส วี อาร์ ออกเลยเศร้าเหมือนกันนะ
เรื่องแบบ
อืม
ฝ่ายผมด่าเลยคู่เลย โดนคู่เลย
เรื่องปกติ
เอ๊ะต่อไปออก
ร้านเนี่ย
ต่อไปออก เปิดมาเป็น
มีไวนะ
ปั๊บโอ้ของเจเน่นะครับอ่าเกรดสองเจเน่โอ้เป็นปั๊มแบบปั๊มนูนด้วยเหรอ
ก็เล่น
เอาแต่เสือไม่ปั๊มนูนซะงั้น
บากีตอนนั้นเล่น
ทำไมวะ อ้าวเสือมันไม่ได้ปั๊มนูนเหรอ
น้อยอยู่แล้ว
เออไว้เสือไม่ปั๊มนูนให้สักหน่อยหนึ่งเลยแต่ตัวเกรดสองเจเนปั๊มนูนให้ไหม
ไอ้ลูกน้อยอะครับ
ทำไม โอ้ยลูกเมียน้อย
มันที่มาใช้รวมกันหน่อย
ได้ได้
มาใช้รวม
แต่ประหยัดมือ
นะ
ถ้ารวมมีแล้วกัน
เปิดมาเป็นอ้ายเกรดสองชาโดว์อีกแล้ว โอ้ยชาโดว์คนวันนี้ได้ตัวเกรดสองนะเยอะมาก เยอะมาก
พี่แล้ว
เยอะมากอ่ะ อ่ะกล่องต่อไป กล่องสุดท้ายแล้วแต่ละกล่องนะครับดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง
เออ
ปึ๊บอ่าได้เสืออีกใบหนึ่งโอเคใช้ได้
ตีกันมาสองคนเดียว
อ่ะใบสุดท้าย มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะอะไรออกผมว่าน่าจะเป็นอควา เพราะอควายังไม่ออกเลยนะหลังกล่อง โอเค ปึ๊บ อุ้ย เอส บี อาร์ เป็นปั๊บโอ้ Courage Sauce Dragon นี่ เอส บี อาร์ ของ Courage Sauce Dragon นะครับโอ้ยสวยเท่หล่อเท่มาก
ไม่หมดเลย
อ่าแล้วก็นอกจากหลังกล่องมันมีการ์ดพิเศษด้วยนะที่ถ้าสั่งทุกๆสาม carton มันจะได้มานะครับนี่ ปึ๊บ ทุกๆสาม carton จะได้แพ็คนี้มาหนึ่งแพ็คนะครับดูดิว่ามีอะไรบ้าง มีคาเรซอสแบบปั๊มทอง full art อย่างนี้เลยนะนี่
ที่กล่องเนี่ย
อืมสวยงาม นี่แวนฟิชเชอร์ด้วย ว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่แสงเยอะไปหน่อย โอเค ลอสการ์เลวอนนี่โอ้ สวยงามมาก
นะให้เราออกที่
อ่าวันเคริออนนะครับ
เล่นฟอยแทนไง แต่มันก็แบบไอ้นี่อยู่ที่ของมันอะ
เกียร์สองเจนี่
อยู่เลยอะ
แล้วก็เกรดหนึ่งเจเนนะครับนี่
ไก่มาเพราะมันขี้ขี้กูเลย
โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ไอ้วอลมันทำไมตัวเก่ง
คลิปในวันนี้เนาะก็มาเปิดบล็อกให้ดูกันแล้วก็มาดูกันเนี่ยว่าแต่ละบล็อกเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็หลังกล่องมีอะไรกันบ้างครับโอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเราได้นะครับถ้ามีคอมเมนต์ยังไงหรือสอบถามความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเนาะ
เอาโอเวอร์เลทคอนก็อะไรเปลี่ยนนาที
โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปนะ